มาผู้เล่จะมายูวหวบ้านาซาอมเหรียญป็นได้หมดอมเหรียุณหลับแล้วก็ได้แล้วอะไรมาผมาผ่นมาโตีสีสีวคนคำดอกตีเอ้ยผู้ีำเอาเมาผู้เล่จะมายูมามเลาปักกระดูกินกับกระสบ่วหัเเอาเลพันยา มันนั่นต้นอซีก้วกไม่ได้หักอืมอืหักอยู่ได้แกวคุ้มค่าใช่เสรเดำดีเอาอันประเด็ประเด็จไปไหเมื่อเออมื้อไหร่บ่อ้เมือไหม่มีนู่มือไหร่ตัวเองอยู่นี่แหละยู่วัดได้ทำม่งมาได้ผัน

รลายนุ่มขินมานี่เบิ่งเบิ่งผออมพับบ้าขึ้นมึมมยัเฮ็ดโขกเอ่นยำแรงเฮ้ยจางได้ขินแห่งเฮ็ดโขกนี่แหละกูกันเดียวนี่นีโอ้กูลมแล้ว้ย็นีกาวนัดนแ้ทวดา่าจับเท่าไหลอ้อมึงเงียบดีแล้วเนาะมเบิ่งเห็ดั้เดดกันได้หมด คงเยดีอวไอนเอแม่มเม่ยวลุงม่เนี่ยเ็ดี่ยาเดพเเมดอีวิรอีรัยงราแตง้วเหล่าได้าูเฮ็ก็เอ้องติดไปติมกระหล่ำู้จัแค่ให้รัดเนียวไม่ว่านักข้าวบ่โซโซู้นักข้าวนี่บมได้สองเจกับสองจ้าบุกกะ นี่ต้องต้องตัวนี้ปัจจุบันท่านท่านเข่าเลยปัจจุบันท่านเข่าเลย้องต้องย้ำเห็นชิจุจืๆแบบยุสำนักท่านบูกโคโคช่วมีก่อนมีก่องมีได้กล่องหรือได้เข่ารูดมีได้ปีดหวานได้โเาจะเป็นเข่าจะเน้อรูต้องกลองต้องกอง ข้าวเพื่อคนยงหันแจ้งงานคนยงหันคือเพื่อี่กินงานี่ว่าหือว่าได้จะได้เป็นข้าเป็นข้าวหรอเคนีวะไหวไ้าวทุกคนองสองไออง้ว้าวข้าวขข้าว้าาวข้าวข้าวข้าวาดข้าวข้าวขาไข้าวข้า้า้าวข้า้าาา้าวไปาวก้าข้ ีม no นี nice> ่เว้แต่เน่ยคอยมาตะกี้มิเอ้ยกน้อคันหนึ่งคันคุีเ้อ่อยเออย่้อบี้า่อก็อยเอเออเอได้ละได้เน่เอาชมเจ้าของนี่แล้วเถนาหงหนอยว่ะเอินจะภาน้แข็งไหชเผัวเอ้อนี่ก็ว้อวคุเจ้าผัวได้ช่อยผัน จเด hmm. ้๋ยเขาแต่งเจ้าน hey, mm ีน hmm. ล่ะคนเลยเหนือเอาไว้เด้อแทนเขาเออออก็แทะมาเอาก็บักนเลยนะโอ้ยเอาก็บ้าสาดบ้ามอสบ้าเออคุณเซนกับพี่เอาก็สซีบุ๋มนี่ย่างลอกอยู่ค่อยมาเอาไปแทะแล้วครับ ยี um. ่งปีหลัาเช่าปีหลัาจึงเห็นขวงมาอยามมั่กเขาคือเราจึงเห็นเจ้าเธอเดียวเอ้ยอยาบาคนไม่รักไ่หยา้เมวนไปเข้าปีหลังม,มาตันเลยคณะนี่มวนด้วยคณะมวนด้อยู่วัดนี่ามวน้วเจ้านม่มลเสืยท่านหละไว้เอาแล้วเอาคนนคนให่หยัง

เจ้าดีไ <snapshot> ด้โชเจ้ารถนำหลับ <Tokyo> ก <and rest> ัได้โชได้รับได้บานม้แม่ได้โชคองหาโใเนมาใคเมีแม่จัดสองเท้าสับกันอึนายแล้ววันนั้นแล้วจะกายเข้ามากระหลามแล้วบาดยก็เลย เนี่ยโชคดีสี่เม่อนี้ก้าวนำกัดอยู่ดีไม่แหงมุกัดเมื่อทุกเน่าเลือเพิ่งผบกับน้องใหญ่นาออยู่ดีไม่แห้งแข็งแรงมาวัดนี่ละบ่บ่บ่อ่กขบ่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 บบบบ่่บ่ ทางเจ้าของตัดลวดเกี่ยวมามองนี่น่ะจังให้ดื้อทนลกมีหมากบมีได้หมาอนี้ได้หนิบ้านลำลวดได้ลวดมือบ้านเออบ้านลำลวดบ้านลำลวดเนอะ นเช่าก็มีได้ทังโก็มีลูกอลูกเพอแล้วไเอ็ไดแล้วป้วที่ไปแก้เอาเว่วกันลุกลงกันแร้วแช้ง่ายทัวอนวลูกเอะกตัวมาโลนทั้งโ่้าไปไว้ให้ป้วไปเอม่ออกเออก็เอาจาิวมีลูกน่เอาน้ำบ้านน้องค่ะได้ จับแล้วว่าอ้มหอยเนี่ยตู้ีนเลยแม่โอ้ยลูกเส้นนึ่ก็หน่วยใหญ่แต่นี่ลูกเส้นหร่องเนี่ยวาสุดท้ายโอ้ต่อพัมต่อพัมวาสุดท้ายติดต่อพัมเนี่ยอย่งไบนุดท้้งแส่แล้วทับนแล้วเนื้อเน โอ้ยใจมันมวนใจมันแสบพี่น้องเอ้ยบุญให้อื่นเห็นข้าเจ้าทีโม่เห่าอยู่ดึเปไปวัดประเทศกันเถอะนะเพรอะว่าออมทักถึงกับมาติ๋วนะทีนออไปเถอะที่มาติ๋วเพื่อเป็นมาติ๋วบุญบุญมาจังหันยังมั่วเสาร์ให้ดีกว่านี้ได้ไปเลาะไปเที่ยวยิ่งดีโอ้เช็ด เช็แต่ไม่ได้ออมปากะบินเลยมกปากะบินอ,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 อมาอปากะบินก็นมีไบบปเคยกินยี่เาอร์เจาหมกปากะบินบ่าเหลวมัน,มนจัก